เผยอาชีพอั้มพัชราภาไม่ต้องเล่นละครก็มีรายได้เป็นล้าน เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ฮือฮากันอยู่ไม่น้อย เมื่อได้มีเพจดังออกมาเปิดเผยสัญญาระหว่างช่องเจ็ดกับตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยอย่างอั้มพัชราภาว่าเป็นดาวประดับช่องไม่ต้องทำอะไรก็สามารถมีเงินเข้าบัญชีได้ถึงหลักล้านต่อปี โดยทางเพจดังอย่างมนุษย์ตุ๊ดได้ออกมาเปิดเผยว่าข้อมูลสัญญาของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาชัยเชื้อกับทางต้นสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี มีรายปีเกือบ ยี่สิบ ล้าน โดยโพสต์ระบุข้อความว่าช่องเจ็ดยื้ออั้มพัชราภาด้วยสัญญา brand ambassador รายปีเกือบ ยี่สิบ ล้าน หน้าที่ขึ้นปกปฏิทินทุกปีไม่ต้องแสดงละครก็ได้ไม่ต้องมางานช่องไม่ว่าจะรายการสดรายการอัดงานทำบุญมีสิทธิ์เลือกพระเอกเองค่ายละครรวมถึงทีมงานผู้จัดแล้วแต่จะสะดวกใจห้ามไปออกรายการอื่นออฟไลน์ออนไลน์ด้วยสัญญารายปีเฉียด ยี่สิบ ล้านจ้างให้อยู่ประดับช่องสวยๆนี่คือสาเหตุที่ตัวแม่ไม่ไปไหนเพราะไม่มีที่ไหนให้สิทธิ์เท่านี้แล้วเป็นนางเอกที่อายุย่าง สี่สิบห้า ปีแล้วแต่ไม่โดนถอดสัญญาตามนโยบายดาราอายุ สามสิบห้า ช่องขอไม่ต่อสัญญาโดยจากข้อความดังกล่าวได้สรุปประมาณว่าอั้มพัชราภาซุปตาสาวตัวแม่ที่อยู่ในวงการบันเทิงไทยมาแล้ว ยี่สิบหก ปี ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยการประกวดมิสแท็ก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศทำให้ได้เป็นสาวแฮกคนแรกของเวทีประกวดนี้อยู่ภายใต้การดูแลของชายแฮกหลังจากนั้นไม่นานก็ได้เจอกับแก้วฮีเมียแนะนำให้ไปเป็นนักแสดงของทางช่องเจ็ดโดยการนำเทปแนะนำตัวส่งไปให้คุณแดงสุรางเพื่อพิจารณาและอั้มนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องเจ็ดในทันทีหลังจากที่เริ่มมีละครเรื่องแรกกับทางช่องเจ็ดคือเรื่องมณีเนื้อแท้คู่กับหนุ่มคงกระพันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งพักหลังๆเริ่มรับงานละครน้อยลง จากเมื่อก่อนปีหนึ่งเคยมีละครถึงสี่เรื่องด้วยกัน แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีปีละเรื่องและเริ่มหายไป ทำให้ผู้คนสงสัยว่าอั้มจะไม่รับงานในวงการบันเทิงแล้วหรือไม่ หรือว่าใกล้หมดสัญญาแล้ว จะเจอแต่ก็รับงานพรีเซนเตอร์มากกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ทำเอาเป็นที่ฮือฮากันอีกครั้ง พอได้มีละครลงช่องในเรื่องจากศัตรูหัวใจ โดยอั้มพัชราภานั้นมารับบทนำให้กับเรื่องนี้ คู่กับพระเอกอย่างมิกทองระยะ แต่หลังจากเรื่องนี้จบไปก็ได้ห่างหายจากจอไป กลับมาปังอีกครั้งก็เมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่ได้มีภาพ fitting ละครเรื่องใหม่ ลมพัดผ่านดาว ที่มีนักแสดงนำอย่างอั้มพัชราภา พร้อมนักแสดงชายมากฝีมืออย่างติ๊กเจษฎาพรและเข้มหัสวีมาประกบเล่นคู่ด้วย เตรียมลงจอเดือนกันยายนนี้ เป็นละครพรีเมียร์ฟอร์มยักษ์ใหญ่สุดโรแมนติกแห่งปี ทางนี้ก็ทำให้ผู้คนสงสัยกันว่าพระเอกนางเอกที่มีอายุหลักสี่แล้วจะสามารถมีเคมีที่เข้ากันได้หรือไม่ แต่หลังจากได้เห็นภาพ fitting ของตัวแม่และตัวพ่ออย่างอั้มและติ๊กแล้วนั้น ต้องบอกเลยว่าเคมีสมน้ำสมเนื้อจริงๆ แม้อั้มจะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว ส่วนติ๊กอายุ สี่สิบหก ปี แต่กลับกลายเป็นว่ามีเคมีที่เข้ากันสุดๆ จนกระทั่งต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยสัญญาจากเพจดังกล่าวว่าจริงๆแล้วอั้มพัชราภาไม่จำเป็นต้องเล่นละครก็ได้ นานๆสามารถมาเล่นทีได้ เพราะมีสัญญาให้อยู่แล้วว่าไม่ต้องเล่นละคร แค่คอยถ่ายปฏิทินขึ้นช่องทุกปี ก็สามารถมีรายได้เฉียด ยี่สิบ ล้าน แต่มีข้อห้ามว่าไปออกรายการช่องอื่นก็เท่านั้น แม้อายุจะเกิน สามสิบห้า ปีตามนโยบายของช่องไม่ต่อสัญญา แต่ทางนี้อั้มพัชราภาก็เรียกได้ว่าเป็นสิทธิพิเศษอย่างสุดๆ เรียกได้ว่าเพียงแค่อยู่ประดับช่องเหมือนดาวประดับฟ้า แค่นี้ก็มีรายได้ต่อปีแบบที่เรียกได้ว่าสมกับเป็นตัวแม่มากเลยจริงๆ